สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็เป็น เอ่อตอนเย็นๆวันที่สามสิบครับพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ นี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผมก็ผมก็ ออกมา อยู่นี่แหละครับอยู่ในสระนี่ก็มาเบิ่งควายครับเลี้ยงควายไว้ตามภาษาบ้านนอกนี่แหละครับ มีควายทั้งหมดสี่ตัวแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันครับผม อันนี้ก็อยู่สระน้ำครับนี่สระน้ำนี่ครับบรรยากาศดีเย็นสบายครับสระน้ำอันนี้อยู่ติดบ้านนี่แหละครับ เดี๋ยวมาถ่ายส่งครับเบิ่งบรรยากาศครับผมก็ ท้องไฮ่ท้องนาเนี่ยแหละครับอันนี้ก็มาเลี้ยงควายครับควายทั้งหมดมีสี่ตัวครับนี่ครับ มีตัวน้อยตัวนึงนะครับตัวน้อยๆอยู่ตัวนึงครับเพิ่งคลอดครับนี่คลอดก็ได้ประมาณสัก สองสัปดาห์นี่แหละครับหัวแล่นได้แล้วครับ ตัวน้อยๆ ได้ตัวเมียครับก็ถือว่าโชคดีครับได้ตัวเมียครับ ได้ตัวเมียเมื่อนี้มาถ่ายบรรยากาศดูทุ่งนาให้เบิ่งครับผม เมื่อนี้ก็เกษตรกรก็ ทำนาเลี้ยงควายไปแล้วครับ ตามภาษาชาวนาบ้านนอกนี่แหละครับ ก็มีความสุขกายสุขใจดีอากาศบริสุทธิ์ครับ อันนี้อยู่บ้านเป็นน้อยตำบลบะวาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเด้อครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ ครึ้มๆฝนจุดจังหน่อยแต่ว่ายังบ่ตกครับมันนี้ครับ นี่ครับอันนี้เป็นนา ว่านนะครับเด้อตอนนี้นาเป็นนาว่านครับตรงนี้ไม่ได้ดำครับอันนี้ว่านเอาครับ ก็สวยงามดีครับเขียวขจีครับผม พูดแหละว่านมัดทางนี้ครับ ว่านมัดฮอดพูดเลยครับ ว่านไม่ได้ดำตัวนี้ เพราะว่าตรงหัน ตรงนี้ว่านแต่ตอนแห้งพุ่นครับแต่น้ำแห้งพุ่นครับตรงนี้ ตอนนี้เริ่มมีน้ำนะครับน้ำเยอะครับน้ำเยอะช่วงนี้ก็ดำเอาครับนี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ดำตามที่คลิปที่แล้วที่ผมส่งมาเบิ้งนะครับเนาะ <coughs> อันนี้ก็ออกมาเบิ้งครับวันนี้เขา ดำอยู่พูนครับไปซ้ำอยู่ทางพูนครับเดี๋ยวผมไปถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกรอบนึงครับ อันนี้ข้างๆเที่ยงนาน้อยผมเนี่ยครับ อันนี้ดำก็ ให้ลูกให้หลานเนี่ยแหละครับมาช่วยดำกันครับ ปีนี้ผมไม่ได้จ้างครับนี่ไม่ได้จ้างข้างนอกมาดำครับเพราะว่าค่าแรงมันแพง แล้วก็หาคนยากพร้อมเพราะว่าทุกคนก็เร่งครับตอนนี้เร่งเพื่อให้มัน ทันกับน้ำครับแล้วก็การเจริญเติบโตข้าวเนี่ยก็ให้มันได้ผลผลิตตามที่น้ำฝนที่หมดนะครับเดี๋ยวเพราะว่าการทำนาบ้านนอกนี่ไม่มีระบบชลประทานครับอยู่นี่ครับ ใช้น้ำฝนล้วนๆครับผมเพราะฉะนั้นน้ำฝนก็ต้องเก็บกักไว้ครับ มันจะมาแปลงมันจะเป็นแปลงน้อยๆครับ เพราะว่าเพื่อใช้ในกักน้ำไว้นะครับเพราะว่าไม่มีระบบชลประทานนะครับ ถ้าฝนฟ้าอากาศบ่ดีนะครับ ก็ไม่ได้ผลผลิตครับ คือปีที่แล้วนี่คุณแม่บอกว่า มันแห้งแล้งมากครับปีที่แล้วปีนี้ถือว่าได้น้ำดีกว่าทุกปีครับ ฝนตกดีครับปีนี้ครับผม เอามาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องป้องปายเบิ้งนะครับเด้อนี่ครับ อยู่บ้านนอกนี่แหละครับ หลังจากที่ผมเกษียณจากการทำงานที่กรุงเทพแล้วก็ มาซอยคุณแม่อยู่บ้านนี่แหละครับ อันนี้เป็นนาติดบ้านครับนาผมนะครับ โลออกมาครับติดไปนาเลยครับออกจากบ้านมาก็ ลงมาที่นาได้เลยครับผม เพิ่งดำเสร็จนะครับนะครับอันนี้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งรอบนึงแล้วครับ อันนี้เป็นนาดำครับเนี่ยนาดำดำเสร็จแล้วครับดำที่แล้วแล้วครับดำแล้วแล้วก็โอเคแล้วบัดนี้ครับผม กับไว้เสื้อปุ๋ยเสื้อ อันนั้นมาแล้วครับบัดนี้ครับ แล้วก็ จบภารกิจสำหรับการดำครับทีนี้ก็บำรุงรักษามัน ครับให้มันเติบโตครับผม ก็มาสำรวจหัวป่าครับผม มาตรวจสอบนาข้าวให้คุณแม่ครับเพราะว่า มันกำลังเจริญเติบโตเนาะครับว่าดีที่ว่าหญ้าบ่เกิดขึ้นครับก็โอเคก็เดี๋ยวจะได้หว่านปุ๋ยแล้วครับ อีกสักสองวันสองมื้อนะครับเนาะ อันนี้นะครับบรรยากาศตัวนี้นาว่านทั้งหมดครับทางนี้ พูดแหละครับ นาว่านหมดเลยครับ อันนี้ช่วงว่านตอนแล้งนะครับเพื่อถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปก่อนๆจะเป็นแห้งแล้งขนาดครับว่านแห้งครับผมว่านแห้งทิ้งไว้แล้วก็ หลังจากที่ฝนตกมาใส่เมล็ดข้าวเมล็ดข้าวมันก็งอกมานี่แหละครับนะครับงอกขึ้นเองครับ ตอนว่านนี่ว่านแห้งเลยครับว่านดินแห้งๆเลยครับทิ้งไว้เลยครับ ดีที่ว่าในบ้านนอกคอกนาเฮานี่ สัตว์ที่มันกินเมล็ดข้าวน้อยครับมีหนูนาก็น้อยครับพวกนกพวกตึกก็ กินน้อยมันก็เลยเกิด นี่ครับได้เขียวแบบนี้ครับผม ถ้าเบิ่งคลิปก่อนๆที่ว่านแห้งนี่คิดว่ามันสิบ่เขียวแบบนี้เลยครับ ตอนนี้น้ำฟ้าดีฝนดีครับ มันก็จะเขียวขจีไว้นี่แหละครับผม ครับตรงที่เนินเนินโนนโนนนี่นะครับก็หลังจากที่ฝนฟ้าดีนะครับเนาะ ก็ดำเอาครับนี่ครับดำเสร็จเรียบร้อยมาแล้วครับนี่ก็ติดหัวป่านะครับเด้อนี่ครับ ที่นาปิดหัวป่าครับตามธรรมชาตินี่ดำจะได้เข้าดีก็บ้านครับผม แต่ว่าลงทุนหลายครับลงทุนหลายก็ทุกอย่าง นะครับผมแต่อันนี้ก็ค่อยๆทำไปนะครับ น้าเขยน้าสาวผมเป็นคนมาดำนะครับกับน้องๆสองสามคนนะครับดำจนแล้วครับนี่ครับ ก็ถือว่าสำเร็จไปนะครับทีนี้ก็รอเสื้อปุ๋ยนะครับน้ำไหลดีครับ น้ำท่าดีครับ บ้านไม่น้อยนี่ ปีนี้ฝนตกเกิดคูเมอร์ครับผมนี่ครับเรื่องก็อันนี้น้ำคลองอันนี้ ก็น้ำคลองครับนี่ครับ เฮ้ยเบิ้งอันนี้เป็นติดชายป่าครับ น้ำเยอะครับติดชายป่านี่ ตรงนี้นี่ไส้เดือนจะหลายนะครับเด้อ ขี้กระเดียนบ้านผมได้ขี้กระเดียนหลายขนาดครับนี่ มันจะเกิดเองนี่นี่ครับมีแต่ไข่ขี้กระเดียนทั้งหมดแหละครับตัวเยอะๆนะครับผมว่าได้มันตัวน้อยๆได้ ขี้กระเดียนตัวเยอะๆครับ เอาวันนี้พาพี่น้องป้องปลายมาเบิ้งสมท้องไห้ท้องนาครับตัวนี้อีกมุมนึงเนาะ อันนี้ติดสายป่านะครับเด้ออันนี้ครับ เบิ่งน้ำไหลครับ มีหอยปูปลาครับ มีน้ำมีเมื่อมีน้ำเมื่อไหร่ก็มีปลาครับ มีหอยมีปูครับ มีกบมีเขียดครับ ร้องตลอดครับผม กับคุณแม่ค่ะสิปลูกต้นยูคาลิปตัสทิ้งไว้นะครับ ตามคันนานะครับ เป็นแถวไปเลยครับผมโน่นสุดไปเลยครับสุดแดนครับ อันนี้ข้าวก็เขียวงามครับผมก็ดีใจนำข้าวนำปีนี้เพราะว่าน้ำท่าดีครับ ฝนตกดีเพราะว่าใช้แต่น้ำฝนล้วนๆนะครับ เด้อในระบบชลประทานแต่เลยบ่มีเด้ ครับฝนบ่ดีก็แล้วรถละครับ เทวดาบ่เฮอน้ำก็บ่ได้กินนะครับเขา อยู่บ้านนอกคอกนานี่อาศัยฝน ตอนนั้นผมยังน้อยๆนี่ดินฟ้าอากาศมันอุดมสมบูรณ์ครับฤดูกาลถูกต้องครับ ในช่วงขมือในฤดูกาลมันเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะก็ ต้องปรับตัวตามสภาพครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นนาแปลงเยอะขึ้น ครับแล้วก็ใช้ว่านใช้เครื่องทุ่นแรงครับ ใช้ว่านเอาครับผม แล้วส่วนที่ดำได้ก็ดำครับนี่ครับส่วนที่ดำได้ก็ดำไปครับ ตามวิถีชีวิต ชาวนาบ้านนอกนั่นแหละเป็นที่ทางของเราเองนะครับเนาะ ที่มรดกตกทอดมาจากคุณตาคุณยายเพื่อแหละครับทำมาเรื่อยๆครับนี่ครับ พี่น้องป้องปายก็อยู่บ้านนอกคอกนาก็บ่มีตือให้เบิ่งนะครับก็มาเบิ่งแต่บรรยากาศนี่แหละครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปครับ แล้วก็มาเบิ่งที่นาครับ ผม ดูเข้านะครับ ว่ามันอุดมสมบูรณ์ดีอยู่ว่าครับ นี่ครับก็ อากาศบริสุทธิ์ครับนี่ครับแดดกำลังสิตกแล้วครับนี่พระอาทิตย์กำลังสิตกแล้วนี่ครับพระเบิ่งครับ นี่ครับสิตกละ สิตกดินแล้ว อากาศเย็นสดชื่นดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศสบายๆนะครับเนาะออกมาเลี้ยงควายครับอยู่ทุ่งนาครับมื้อนี้ครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่ติดตามรับชมครับผมเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ